ใครมันเปิดเพลงมองบอดอะไรงง คุณทำอะไรเนี่ย
ทำไมอะคุณมายุ่งอะไรด้วย
ไม่คืออยู่ห้องข้างๆอ่ะคือแม่งเสียงโคตรดังเลย
ก็แล้วไงมันก็ไม่ได้ดังขนาดนั้นป่ะ
ไม่ดังขนาดนั้นเลยแม่งดังมากผู้คนทำอะไรกันบ้างเนี่ย
ก็กฎข้อที่ 9 นะคะ เป็นการเที่ยวเตะมั่วสุมกันหรือว่ามาสุมสร้างความเดือดร้อนให้กับตนเองและก็ผู้อื่นค่ะ จะมีอะไรบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ
Action.
มาเริ่มกันที่สาเหตุของปัญหากันเลยนะคะ สาเหตุของปัญหาของข้อที่ 9 เนี่ยนะคะ ก็คือการที่วัยรุ่นคึกคะนอง อยากรู้อยากลอง แล้วก็พากันชักชวนทำในสิ่งที่ไม่ดีค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ ก็เป็นวิธีการป้องกันค่ะ อย่างแรกนะคะ เราต้องควรมีมาตรการแล้วก็มีกฎหมายที่แข็งแรงนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาค่ะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ เราไม่ควรหลงเชื่อคำอบายมุขของเพื่อนนะคะ เพื่อนชักชวนไปทำในสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ไม่ควรทำตามค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ เราไปทำเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ดีกว่า อย่างเช่นออกกำลังกายค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกฎข้อที่ 9 อะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปทำตามนะคะ เอาเวลาว่างไปใช้ให้เกิดประโยชน์ดีกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะ